ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา องคมนตรี ในฐานะกรรมการโรงเรียนกองทุนการศึกษา เดินทางไปยังจังหวัดแพร่ เพื่อติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนในกองทุนการศึกษารุ่นที่สี่ โดยมีนายชัยสิทธิ์ ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้การต้อนรับ พร้อมทั้งรับฟังการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านวังเลียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หมู่ที่ เจ็ด บ้านวังเลียง ตำบลทุ่งแหลง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ เปิดการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันมีนายทีปกรณ์ อัธเสน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังเลียง เข้าร่วมโครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษารุ่นที่สี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยความร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน เพื่อพัฒนาผู้เรียนควบคู่กับการพัฒนาชุมชน อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด ในโครงการกองทุนการศึกษาในพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่มีพระราชประสงค์ให้โรงเรียนที่ตั้งอยู่ห่างไกลและด้อยโอกาส มีความพร้อมพอควรแก่การจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ในการนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา องคมนตรี ในฐานะกรรมการโรงเรียนกองทุนการศึกษา ได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานนักเรียน ภายใต้การดำเนินงานพัฒนา และการจัดการตามแนวทาง สาม เสาหลัก ห้า กลยุทธ์ โดยมีผลงานและกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงงานคุณธรรม พร้อมใจสร้างวินัยพอเพียง สอง งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สาม นิทรรศการจากหนังสือสารานุกรมไทย สี่ โครงการทักษะอาชีพ ประกอบด้วยการเพาะเห็ดนางฟ้า ผลิตภัณฑ์ผักปลอดสารพิษ ผลิตภัณฑ์จากหม่อน ห้า โครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนักเรียน โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท และได้ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ได้แก่ต้นรวงผึ้ง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่ สิบ ให้แก่โรงเรียนกองทุนการศึกษา โรงเรียนบ้านวังเลียง มุ่งพัฒนาการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา ตามหลักการ การพัฒนาและการจัดการตามแนวทาง สาม เสาหลัก ห้า กลยุทธ์